อาการชาจากกระดูทับเส้นแก้ได้ด้วยสิ่งนี้สวัสดีครับกลับมาพบกันกครั้งกับหมอฟันครับคลิปนี้ครับผมจะบอกอาการชาจากกระดูทับเส้นสามารถแก้ได้ด้วย สิ่งนี้ครับอ่ะสิ่งนั้นคืออะไรเดี๋ยวเราคอยติดตามชมกันต่อไปครับแต่สำหรับใครครับที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนครับฝากกดติดตามครับผมในช่องในเฟซบุ๊กนะครับผมกดดันไปดรฟัน .cotchef .th นะครับสำหรับคนที่อยู่ในยูทูบก็กดไลค์หรือกดซับสไคร์นะครับที่ช่องหมอฟันหมอฝังเข็มแล้วอย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาหมอฟันมาแบ่งปัน เป็นคลิปดีๆคุณจะได้เห็นเป็นคนแรกๆจะได้ไม่พลาดโอากาสเพราะบางคนนะครับบอกว่าโอ้ไม่เห็นคลิปนั้นไม่ได้ฟังจริงผมสอนทั้งหมดแล้วนะซึ่งจริงอันนี้ก็มาจากคนไข้ที่หมอฟันมาแบ่งปันอ่ะเราข้าเรื่องของเราเดยกันเลยดีกว่าดูนะครับอาการช้าจากการดูดเทปเฟนหายได้ด้วยสิ่งนี้ครับมว่าทำยังไงครับสิ่งนี้ของหมอฟันอ่ะฝังเคม็มแล้วครับไม่ใช่ครับวันนี้ผมจะไม่เรืองฝังเค็มจริงฝังเค็มก็ตัวช่วยแต่ว่าวันนี้ผมจะบอกวิธีที่คุณสามารถหายจากอาการช้าได้นั่นเพียงแค่คุณ กินยาที่ถูกต้องครับจริงครับแค่คุณกินยาที่ถูกต้องครับอีกครั้งครับใช่ครับแค่คุณกินยาให้ถูกต้องครับถามว่ากินยาอย่างไงหมอฟันโอ้ผมเคยพูดแล้วหล,หลายคลิปแล้วคลิปที่ขอจะไปพูดดีกยกันว่าจริงแล้วตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยอาการชาได้คือการกินยาที่ถูกต้องตัดอื่นกนที่พูดเรื่องร่งการกินยาคุณต้องเข้าใจก่อนว่าใครที่เป็นั่านกระดูกกระส้นเป็นหมอนรองกระดูกกระส้นประสาทหรือหมอนกระดูกปิ้นทับเส้นประสาทมันเกิดจากอะไรบ้างอ่ะมาลองดูนครับอันนี้นะฮะ ไปดูเส้นอันนี้คือหมอนแล้วเกิดอาการปิน้นกดทับที่สเาาส้นประสาทถูกไหมสเาาส้นประสาทไปเลี้ยงตรงไหนบ้างครับทุกคนอ่านดูชมพเาาส้นประสาทนี่มันปิน้นใช่ไหมครับแล้วมันเส้นประสาทไปเลี้ยงไหนบ้างมันก็มาเลี้ยงตามร่างกายของเราอ่ะผมไม่รู้วันนี้คุณบอกจะคุณจะชานิ้วโป้งคุณชานิ้วเท้าคุณจะชาที่แขนคุณชาทีา่าขาหรือชาตรออางไหนก็แล้วแต่อ่ะผมพูดในส่วนไหของมันเป็นหลังแล้วกันนะคุณจะมีการชาล้าลงมาที่ขาถูกไหมคุณก็จะมีการปวดล้าลงมาที่ขาถามว่ามันเกิดกการชาได้ไงพอมันเกิดการกดทับเส้นราาทแคือมีกกดับ ุณจะมีการปวดคุณจะมีการเล้าอันนี้สองาการที่มันคุณนตัวเราคือคุณจะมีการชาชายังไงก็ที่มันทับเส้นประสาทไงเส้นประสาทมันโดนกดทับเห็นไหมครับทุกคนมันโดนบาดเจ็บเส้นประสาททาหน้าที่อะไรครับทาหน้าที่รับความร้อนรับความเย็นรู้ว่าคุณเดินเหยียบตะปูนามรู้ว่าอากาศเย็นคุณสัมผัสทําให้คุณรู้สึกว่ามีการเย็นคุณจับน้ําร้อนคุณรู้สึกว่าเออมันร้อนนี่คือเส้นประสาทมันรับรู้หมดตึกข้าไห แต่มันเกิดจากการชานั่นแสดงว่าเส้นประสาทได้รับการบาดเจ็บมีการเหน็บเนบตึงๆไม่เมื่อนนอะไรคืมันเกิดจากเส้นประสาทไปกันการบาดเจ็บอันที่3าคือเรื่องการอ่อนแรงถูกไหมเพราะฉะนั้นอาการชาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของอาการกนให้ที่เป็นผานเรื่องกระดูกดส้นอยู่แล้วแล้วแต่ว่าคุณจะเป็นมากหรือคุณจะเป็นน้อยแล้ววันนี้ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วมันแก้ได้ง่ายๆที่คุณสามารถทาเองที่บ้านคือคุณต้องกินยาแก้การชาไม่ได้บอกว่าไปกินยาวิตามินเพื่อบำรุงการอันเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายคนผิด อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจอันนี้เป็นสายคนที่ผิดพลาดทําให้คุณไม่รู้ว่าเฮ้ยมันไปแกล้งกันได้ไงจริงๆไม่ใช่อะคุณมาดูอันนี้นะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะชาลดลงเยอะค่ะปวดแล้าบางวันที่มีกิจกรรมเยอะทํางานบ้างได้แล้วเลยขยัรับทราบเรื่องยาค่ะคือบางวันมีแต่ชาอย่างเดียวไม่ได้ลาคาญเลยไม่ได้ทานนะฮะนอนหลับไปดีขึ้นตั้งแต่อาการปวดหายไปเที่ยวทะเลมาด้วยค่ะเห็นไหมครับว่าเขามีอาการชาลดลงเห็นไหมนี่คือคนหนึ่งครับที่เข้ามาเรียนในคอร์สไอแคลฟของหมอฟัน พอที่ผมบอกว่า3ขั้นตอนหายโปรตีนอย่างเล่นนวนจากการกินยาลงลึกไม่ต้องไปโรงพยาบาลผมจะบอกฝูรับตำรับยาแก้ปวดโปร่ีนประสาทที่มันเหมาะกับคุณมากที่สุดอาการที่คุณไม่ฝุดเห็นไหมครับเขาปรับยาจริงๆแล้วอ่ะพอเขาปรับยาสิ่งที่เกิดขึ้นคือยาอะไรครับยาคุณต้องกินให้ครบให้ถูกให้ถึงเอาง่ายที่ฝุดให้ครบคกินยังไงคุณต้องมีพาลายาขายกล้ามเนื้อ,อยาแก้ปวดทุนนิสัยแล้วคุณต้องมียาแก้ปวดเส้นประสาท สามตัวแรกถ้าคุณกินยังไงก็ไม่มีทางาหายชาครับผมกล้ารับประกันเลยกินยังไงก็ไม่ทางแ้เพราะเป็นการแก้ที่อะไรที่ปลายเหตุด้านมอ,อกหมดเลยแต่ต้นเหตุมันเกิดจากอะไรเกิดจากเจ้านี่มันโดนทับนะมันโดนทับพอมันโดนทับแล้วคุณไม่เคยแก้ตรงนี้มันก็เลยไม่หายนี่ครับว่ามันการที่คุณแก้ตรงนี้ถูกไหมแก้ตรงนี้คุณต้องแก้อาการก็คือมีอยาแก้ปวดเส้นประสาทด้วยมันสิ่งหนึ่งที่คุณต้องกินก็คือคุณต้องกินยาแก้ปวดเส้นประสาทครับ นี่คือลักษณะของการให้ครบโอเคไหมให้ครบคือผาลาขายกล้ามเนื้อ,อยาแล้วก็ยากแก้ปวดเส้นประสาทเพื่อช่วยอ,อย่างที่บอกนะคนละเรื่องกับการชาจากเบาหวานนะอันนี้ผมพูดถึงชาจากกระุ้เส้นนะถ้าชาจากเบาหวานนะคุณมากินตัวนี้ก็อาจจะไม่ช่วยคุณนะไม่เกี่ยวนะคนละเรื่องนะนะครับให้ถูกก็คือดูโรคประจําตัวคุณว่าคุณเหมาะกับการกินยาตัวไหนให้ถึงเมื่อไหร่ที่คุณกินยาถึงแล้ววันนี้คุณอาจจะกินชาชามาก กินยาไปนิดนึงนะเออคุณอาจจะรู้ว่าชามันลดลงลนะเออมันน่าจะดีขึ้นแต่มันยังไม่หมายแสดงว่าอาจจะยังไม่ถึงก็ได้หนึ่เพื่อหาป่ะอาจจะยังไม่ถึงไ็ได,ไไได้แล้วก็เช็คก,กับอาการปวดโดยส่วนใหญ่อาการปวดมักจะไปก่อนอาการชามักจะไปทีหลังพราะเส้นประสาทคืออย่างนี้ฮะเส้นประสาทที่รองรับเกี่ยวกับเรื่องของความปวดชามันจะนมี็นมันเป็นเส้นเดียวกันถูกไหมอ่ะผมไม่ดูมันเกิดจากเส้นนี้ถูกปะ่ะถูกปะ่ะเกี่ยวกับเราเรารับอาการปวดอาการชาถูกปะ่ะถูกปะ่ะมันอยู่ในเส้นเดียวกันแต่ในเนี้ยถ้าเราตัด แบ่งในเนี้ยเขาจะมีบอกเลยว่าอันนี้เป็นรับกล้ามเนื้อนะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกนะแล้วก็จะแบ่งอีกอันนี้เป็นเกิดความเย็นอันนี้เป็นความร้อนอันนี้เป็นความอุ่นเส้นมันจะเล็กกว่านึกภาพปะทีนี้พอมาเดะฟื้นตัวโอเคปวดอ่ะมันเป็นเส้นประเส้นใหญ่มันจะอาจจะหายไปก่อนแต่ชามันอาจจะหายไปทีหลังหรือหายไปช้ากว่าหรือหายไปยากกว่ายิ่งคนที่แบบเป็นมานานๆเป็นมามากๆเป็นมาหลายปีแล้วเนี่ยอันนี้ไอต้องใช้เวลานิดหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น ไม่ใช่แค่คนนี้นะครับที่เมื่อกี้หมอฟันยืนยันมีอีกหลายๆคนเลยที่หมอฟันมายืนยันว่าจริงๆแล้วมันแก้ได้ไมีภาปะมีภาปะเพราะฉะนั้นคลิปนี้มาแบ่งงันมาะลกใหญ่ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆแนละ้วถ้าคุณเป็นชาจะอาก,การปวดขึ้นมาฝากการที่คุณกินยาให้ครบให้ถูกให้ถึงมันจะช่วยการชามผลคุณได้และเดี๋ยวผมท้ายคลิปนี้ผมจะมีอเขาเรียกไร จะมีคลิปนะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องของคอร์สเรื่องของ i Care f o ที่แบบหมอจะมาสอนเรื่องของตำรับยากแก้ปวดทัานเปนฝากให้คุณเข้าใจกันอย่างง่ายๆนะเป็นมนะินิคอร์สแน่มินิคอร์สเป็นเป็นคลิปประมาณสักชั่วโมงหนึ่งให้คุณไปทำความเข้าใจว่าเฮ้ยแล้วจริงๆแล้วมันมีการกินยาหลักการคำว่าให้ครบให้ถูกไปถึงอนะในดีเทลในความละเอียดมันมีอะไรบ้างเพื่อ <P ew> er> ให้คุณอะไรครับจะได้เข้าใจกันมากขึ้นเพื <P> ่อ <ew> er> ให้คุณนะครับคุณจะได้รู้วิธที่การรักษาได้ถูกต้องเอาจริงๆนะคลิปนี้นะหลายๆคนที่่่มมมมาาาาดดดูนนนนะะะไไไ้้้้เเเเขขใอยล แค่ไปทําตามอาการก็ดีขึ้นหลายๆคนแล้วอย่างล่าสุดมีคนท่านคนหนึ่งมาที่มาที่คลินิกก็มายืนยันเลยว่าเออเนี่ยกินตามตอนที่หมอบอกหมอบอกให้ฟัดให้จัดยาให้ตอนนี้อาการปวดก็ดีขึ้นแล้วโอเคไหมครับลองไปฟังกันดูแล้วเชื่อดีว่าแล้วคุณค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้ส่วน,ในใถ้าใครได้ฟังเสร็จแล้วอยากให้หมอฟันช่วยจริงก็ค่อยทักมาให้หมอฟันช่วยคลินิกได้อันนี้ไม่มีปัญหานะครับได้เราเจอกันในคอร์สนะครับสำหรับคนที่เขาสนใจโอเคมันคลิปนี้มาฝากกันวันนี้ครับหวังว่าทุกคนตรงจะเข้าใจไปไม่มากก็น,น้อย ดีมากๆให้หน่อยพมพมว่าดีมากๆให้หน่อยแล้วเดี๋ยวเราเจะกันใหม่ในคลิปต่อไปครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อได้คุณจะได้เห็นเป็นคลิปเป็นคนแรกละอย่าลืมฝากกดแชร์แบ่งไปให้คนอื่นด้วยเวลาคนอื่นเขาจะได้เห็นแล้วเขาจะทำตามเขาจะได้อาการปวดหายมเลกุณนะผมจะได้อันุโมทนาดูนะคุณด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับไม่อยากผ่ามาหาหมอฟันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับผมบายบาย